โน้ตบุ๊กสายพริ้วติดตัวไปได้ทุกที่ครับ ตัวนี้ฮะ B5 Flip ในเวอร์ชัน Intel Gen 12 Series ExpertBook จาก ASUS ครับ โน้ตบุ๊กสายมืออาชีพสาย Professional ที่แรงแต่เบาๆ 1.3 กว่ากิโลเท่านั้นเอง จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปแกะกล่องและรีวิวไปพร้อมๆกันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ ในวิดีโอนี้ได้รับโน้ตบุ๊กจากทาง ASUS มา 1 ตัวนะครับ ซึ่งปกติผมก็จะได้รีวิวได้สัมผัสตัว TUF Series บ้าง ตัวที่เป็น gaming กันบ้างนะครับ แต่รอบนี้ครับได้รับตัวที่เป็น Expert Book โน้ตบุ๊กสาย Expert นะครับ สายผู้เชี่ยวชาญสายผู้ชำนาญหรือว่าง่ายๆก็คือกลุ่ม Professional นะครับ เน้นทำงานเน้นในเรื่องของธุรกิจนะครับ แน่นอนครับสายนี้คุณต้องเน้นเรื่องของน้ำหนักเป็นที่ตั้งเอาไว้ก่อนนะครับ พกพาไปไหนมาไหนกับคุณพลิ้วแน่นอนไปได้ทุกที่นะครับ เพราะเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้มาพร้อมกับน้ำหนักตัวประมาณสัก 1.3 กว่ากิโลกรัมเท่านั้นเอง และที่สำคัญครับเห็นเบาๆแบบนี้ โอ้โห อัดแน่นฟีเจอร์มาเพียบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับ อย่างตัวกล้องนะครับที่เป็นตัว IR Camera Fingerprint Scanner โอ้โห และอีกเยอะแยะมากมาย รวมถึง CPU ตัวนี้อัดมาให้เต็มข้อเลย นั่นก็คือ Core i7 นะครับ หรือ Core i7 นะ 1260p เป็นแบบ Hybrid CPU ด้วย RAM DDR5 อีกโคตรเจ๋งเลยนะครับ โดยตัวกล่องของตัวโน้ตบุ๊กนะครับก็จะมาในดีไซน์แบบนี้ครับ มาในลักษณะแบบรักโลกครับ เป็นกล่องลังกระดาษแบบนี้นะครับ แต่ก็จะมีโลโก้ ASUS ระบุเอาไว้ตรงนี้ อันนี้เป็นสโลแกนของเขา In Search of Incredible นะครับ ด้านนี้ฮะ กลับมาครับก็จะเจอกับตัวนี่ฮะรหัสรุ่นย่อยครับ B5402FB ระบุเอาไว้ตรงนี้ พร้อมกับสเปคนะครับ นี่เรียงรายกันแบบนี้เลย ตัวนี้หลักๆจะมีอยู่ด้วยกัน 2 รุ่นย่อยนะครับ เป็นตัว Core i5 นะครับ และ Core i7 ซึ่งสำหรับตัวนี้จะเป็น Core i7 นะครับ 1260p แบบ Hybrid CPU แรงมากเพียงพอกับการทำงาน render ตัดต่อที่สำคัญน้ำหนักเบาและแบตเตอรี่อึดด้วยนะ ในฝั่งของ Storage นะครับ ใส่ได้สูงสุดนะครับ4 TB แบ่งเป็น2 TB 2 ตัวแบบ PCIe Gen 4 ในฝั่งของ SSD สุดมากอ่ะ มาพร้อมกับ RAM ครับ เป็น RAM DDR5 ที่ใส่ได้สูงสุดถึงระดับ 40 GB นะครับ มีฝังอยู่ในตัวโน้ตบุ๊ก8 GB และใส่เพิ่มได้อีกรวมเป็น 40 ใส่เพิ่มได้ 32 GB นะครับ บัส 4,800 นะฮะ มากับในฝั่งของ Wi-Fi 6E Bluetooth นะครับ มีในฝั่งของ Thunderbolt อีก 2 พอร์ต โอ้โห ถือว่าโดดเด่นมาก ในส่วนของราคานะครับ ลองเดาค่าตัวดูกัน เดี๋ยวช่วงท้ายจะมาเฉลยกันนะครับ นอกเหนือจากนี้config ของเขายังมีตัว Windows 11 Pro อีกด้วยนะ เฮ้ย ไม่ธรรมดา เหมาะสำหรับสาย Professional จริง ๆ นะครับ แกะกล่องออกมาดูซิว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวโน้ตบุ๊กนะฮะ แบบนี้อยู่ในซองผ้านะครับ อุปกรณ์ที่มีให้ ก็จะมีเป็นตัวเมาส์นะครับ wireless ไร้สายมาให้ด้วย 1 ตัว สีก็จะมาในโทนเดียวกับตัวโน้ตบุ๊กเลยนะครับ เป็นสีแบบ metallic silver นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานในฝั่งของตัวปากกานะครับ ตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้มีกระดาษ Pen นะครับ 2.0 ซึ่งเป็นปากกาที่มีแรงกดอยู่ที่ 4,096 ระดับนะครับ ตัวปากกาเนี่ยสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ค่อนข้างดีนะฮะ ชาร์จ 15 วิใช้ได้ 45 นาทีกันเลยทีเดียวนะครับ ฟีเจอร์ถือว่าเดือดมาก ในฝั่งของอุปกรณ์อาหารนี่น่าจะถูกรีวิวมาก่อนแล้วนะครับ ก็จะมาในลักษณะนี้ ก็จะเป็นตัวสายชาร์จนะครับ นี่สาย AC นั่นแหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวชาร์จแบบ fast charge นะครับ ซึ่งการชาร์จของโน้ตบุ๊กตัวนี้ชาร์จในระยะเวลาประมาณ 30-40 นาที แบตเตอรี่ได้ถึง 50%ซึ่งแบตเตอรี่ของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ จะใช้ต่อเนื่องได้ยาวๆเลยนะครับ เรียกว่า all day use เลย อยู่ที่ 10-12 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับผู้ใช้ว่าใช้งานโหลดหนักโหลดเบาแค่ไหน ถ้าใช้งานลักษณะแก้งานนิดๆหน่อยๆนะครับท่องเว็บบ้างใช้ออฟฟิศบ้าง อยู่ประมาณสัก 8-10 ชั่วโมงนะครับถ้าหนักหน่วงกว่านั้นหน่อย render อาจจะได้สัก 5-6 ชั่วโมง แต่ถ้าชิลๆเลยดูหนังฟังเพลง จัดไป 10-12 ชั่วโมงกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในฝั่งของตัวโน้ตบุ๊กกันเลยดีกว่า ว่ามีอะไรยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตัวโน้ตบุ๊กเดี๋ยวเรามาพิสูจน์น้ำหนักกันก่อนเลยนะฮะเข้าเครื่องวัดก่อน น้ำหนักตัวโน้ตบุ๊กนะครับชั่งในเครื่องวัดนะฮะไม่ใช่ 1.38 นะอยู่ประมาณ 1.4 กิโลนะครับ 1.4 กิโลรวมตัวอะแดปเตอร์ด้วย อยู่ที่ 1.72 กิโลนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวโน้ตบุ๊กนะฮะ ของจริงหนักกว่าในตัวหน้ากระดาษเล็กน้อยนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของสเปค config ต่างๆ ที่มีการปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ แต่บอกได้เลยว่าตัวโน้ตบุ๊กนะครับจับถือแบบนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักอะไรมากนะครับ น้ำหนักถือว่าดีทีเดียวนะฮะ วัสดุที่เขาใช้นะครับของโน้ตบุ๊กตัวนี้จะเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับและผสมด้วยตัวแมกนีเซียมอลลอย ถือว่าค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานนะครับในเรื่องของวัสดุตัวนี้ที่สำคัญได้ตัว military standard ด้วยนะครับนั่นก็คือผ่านการทดสอบความแข็งแกร่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ตกนะครับการสั่นสะเทือนอะไรต่างๆนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะมีการเสริมความแกร่งในพวกพอร์ตต่างๆให้สามารถใช้งานได้แบบหนักหน่วงถอดเข้าถอดออกได้เป็นหมื่นๆครั้งเลยนะครับในเรื่องของการตกนะครับเขาก็จะทดสอบผ่านการตกอยู่ที่ประมาณสัก 1.2 เมตรนะครับแต่ส่วนใหญ่เนาะเขาไม่น่าจะทำตกกันหรอกเนาะก็ต้องทนุถนอมกันนิดนึงนะครับไม่ใช่ใช้แล้วแบบหัวร้อนนะฮะทำโยนทิ้งอะไรแบบนี้คงไม่ใช่นะครับก็ต้องมี safe safe กันหน่อยแต่ว่ามีไว้ก็ดีนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูดีไซน์ด้านหลังของตัวโน้ตบุ๊กกันนะครับตัวโน้ตบุ๊กนะครับวัสดุโลหะเลยด้านหลังมีโลโก้ ASUS อยู่ตรงกลางสีนะครับเป็นสีออกแนวสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินเข้มสวยดีนะเป็นดีไซน์แบบ ออกฝั่งผู้ชายผู้ชายหน่อยดูแมนๆหน่อยนะครับสีนี้นะ ผืนเรียบตรงนี้เลยแล้วก็จะมีตรงนี้ครับเขียนเอาไว้ว่าเป็น Expert Book นี่เป็นแท็กอยู่ฝั่งตรงนี้นะครับ เรียบทั้งตัวนะครับไล่ลงมาก็จะเป็นตัวบานพับ2ฝั่งนะครับบานพับตัวนี้เป็นบานพับแบบ360องศานะครับแล้วก็จะมียางรองตรงนี้ บริเวณด้านหลังของตัวโน้ตบุ๊กเองลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับมีช่องระบายความร้อนนะครับที่เป็นแบบลมดูดเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็เป่าออกผ่านทางด้านหลังช่องนี้ปึ๊บแบบนี้เลยนะครับสกรูน็อตต่างๆเท่าที่ดูในการอัปเกรดแล้วก็ทำได้ไม่ยากนะ ขันน็อตนะครับแล้วก็เข้าสู่การอัปเกรดรอบตัวเครื่องได้เลยนะครับในฝั่งของพอร์ตเชื่อมต่อบริเวณด้านข้างเครื่องนะฮะเริ่มมาจากด้านขวามือก่อนเลยก็แล้วกันขออนุญาตเอากระดาษออกนิดนึงนะครับบริเวณด้านขวามีพอร์ตเชื่อมต่ออะไรบ้าง ด้านนี้ครับเป็นในฝั่งของตัว Kensington Lock นะครับ อันนี้เป็น Micro SD card reader นะครับ USB Type A นะฮะ Audio Combo นะครับปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็ด้านนี้จะเป็นกระดาษเพน เวอร์ชัน 2.0 ตัวนี้ ซึ่งปากกาตัวนี้นะครับใช้ดีมากนะฮะแล้วก็อย่างที่แจ้งไปก็คือ ชาร์จ 15 วิใช้ได้ 45 นาที ชาร์จกับตัวโน้ตบุ๊กได้เลยปั๊บเข้าไปแบบนี้ ในฝั่งของอีกด้านหนึ่งนะครับพอร์ตเชื่อมต่อเองก็ถือว่าจัดจ้านไม่แพ้กันมี Thunderbolt ครับ 2 พอร์ตนะ Thunderbolt นี่ต่อจอแบบ 8K ได้ต่อจอ 4K แต่ละพอร์ตได้ถึง 2 จอด้วยกันนะครับรวมกันก็ 4 จอแล้ว นี่มีในฝั่งของตัว LAN นะครับ HDMI และในฝั่งของ USB นะครับตรงนี้อีก 1 พอร์ตด้วยกันซึ่ง USB ก็จะเป็น USB Charging ด้วยนะครับมีปุ่มปรับ Volume ตรงนี้นะครับเอาไว้กรณีที่เราใช้งานเป็นลักษณะแท็บเล็ตหรือว่าอยากจะปรับเสียงโดยที่เราไม่ต้องไปเข้าใช้ตัวคลิกอะไรต่างๆตัวนี้กดได้เลยนะครับบริเวณด้านข้างของเครื่องถือว่าดีมาก ตัวโน้ตบุ๊กเองนะครับเปิดเครื่องก็จะแปลกๆหน่อยอาจจะไม่คุ้นเคยก็คือต้องกดจากด้านข้างตรงนี้ปั๊บเข้าไปนะครับแล้วเครื่องก็จะ boot up ติดขึ้นมาเนาะ ปึ๊บแบบนี้ ในฝั่งของตัวแป้นพิมพ์นะครับก็มีโอ้โหฟีเจอร์แบบแน่น ๆ เลยนะฮะ อย่างตัว 4 ปุ่มที่ตรงนี้เขาเน้นไว้นะครับ เป็นตัว Expert Widget นะฮะ ในปกติในฝั่งของตัว Gaming Notebook เขาจะเน้นตรง WASD เป็นปุ่มเดินใช่ไหม แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรก็ว่ากันไป ตัวนี้เน้นมาตรงนี้นะครับ ไอ้ปุ่มนี้คืออะไร ปุ่มต่างๆเหล่านี้ครับจะเป็นคีย์ลัดที่เราสามารถ assign ผ่านตัว My ASUS ได้ ปรับแต่งได้นะครับ เป็นชุดคำสั่งแบบรวดเร็วโดยการกดฟังก์ชันนะครับ แล้วกดเข้าถึงตรงนี้ได้เลยนะ อย่างฟังก์ชัน1นี่ฮะ ก็จะเป็น Status Live นะครับ ปิดได้เปิดได้แบบนี้นี่ฟังก์ชัน 2 ฟังก์ชัน 3 และฟังก์ชัน 4 นะครับ ในฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นคีย์ลัดที่เราสามารถไป assign เพิ่มในโปรแกรม ใส่พวกการเปิดปิดบลูทูธปิดเสียงโอ้โหอะไรต่างๆ ได้เยอะมาก หรือจะใส่เป็นคีย์ลัดที่เรา custom ขึ้นมาเองได้ รวมถึงการเรียกใช้โปรแกรมแบบเร่งด่วนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น บางทีเราอยากแก้งานเนาะเรา assign เป็นปุ่ม 2 นะครับ Expert Big 7 เป็นปุ่ม 2 ไว้กดฟังก์ชัน แล้วก็กดปุ่ม 2 เรียกใช้ Photoshop แบบนี้เป็นต้นก็สะดวกมากเช่นกัน รวมถึงนะครับในฝั่งของด้านนี้ฮะนี่ในบริเวณที่เป็นคีย์ลัดตรงใกล้ๆ Print Screen เนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์ AI Clear Voice นะครับ เป็นลักษณะของการตัดเสียงรบกวนนะครับ เวลาเรา conference เราแชทต่างๆ กดตรงนี้นี่เขาจะมีตรงนี้เด้งขึ้นมาที่หน้าจอเลยนะครับ มีการ mute ไมค์ตรงนี้ก็ได้ นี่ปิดไมค์ไปเลย เรียกใช้ซอฟต์แวร์อย่าง My ASUS นะครับ crop ภาพได้หมดอะดีจริง ปิดกล้องนะครับ ปิดกล้องตัวนี้จะเป็นปิดกล้องในลักษณะของภาคซอฟต์แวร์นะครับ มีการล็อกหน้าจอ <laughs> ล็อกหน้าจอแบบด่วนนะครับ สะดวกมาก มีในฝั่งของการปรับสกรีนนะครับ เป็น Duplicate Extend อะไรต่างๆ แล้วก็แสงสีคีย์บอร์ดนะครับ ตรงนี้เยอะมาก ปิดตัว Touchpad นะครับ เพิ่มลดแสงหน้าจอไมโครโฟน เพิ่มลดแสงหน้าจอและ speaker นะครับ โอ้โห ถือว่าปุ่มลัดเขาจัดเต็มนะครับ แน่น ๆ ทีเดียวเชียวแหละ แล้วก็จะมีในฝั่งของด้านล่างนะครับ จะเป็น Touchpad ค่อนข้างที่จะใหญ่นะฮะ ตัว Touchpad นะฮะ เห็นไหมฮะ sizing ใหญ่มาก ๆ เลย แล้วอยู่ตรงกลางเครื่องด้วย ที่สำคัญที่สุด เห็นแบบนี้ไม่มีปุ่มตัวเลขไม่เป็นไรนะครับ นี่คือ ASUS Number Pad เวอร์ชัน2.0 คุณกดปุ๊บนะครับ เขาจะมีปุ่มตัวเลขมาเลยบริเวณตัว Touchpad ปิดได้ กรณีเราไปนอกสถานที่ใช่ไหม เราไม่จำเป็นต้องใช้ เวลาเราอยู่บน station พิมพ์งานต่างๆ หรือพอดกราฟ Excel ต่างๆป้าบเข้าไปแบบนี้ตัวเลขมาเลยใช้งานสะดวก แล้วก็บางคนถามว่า อ้าว touchpad มันขึ้นแบบนี้เป็นตัวเลขแล้วเราจะใช้อะไรล่ะ นี่ฮะเขามีเมาส์มาให้ ครบมาก ไม่ต้องห่วงนะครับ มากันให้แบบจุกๆเลย ที่สำคัญที่สุดนะครับ ตรงนี้จะสังเกตเห็นสติกเกอร์มากันยุบยับเลยฮะ ประกอบไปด้วยสเปคของเขาเนาะในรหัส i7 นะครับ 1260p Hybrid CPU นะฮะ ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับมี P core และ E core ช่วยกันทำงาน แม่เรียกว่าเปิดแชท Skype ไปนะครับแก้วิดีโอไปอะไรแบบนี้ก็ทำได้ถือว่าดีมากมีการ์ดจอ Iris Xe นะครับช่วยกันประมวลผลนะในการ render ในการตัดต่อโอ้สบายนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของมาตรฐานประหยัดไฟอย่าง Energy Star นะครับเทคโนโลยีเรื่องของ iCare นะครับที่ผ่านการรับรอง by TÜV Rheinland นะครับมีการรับประกันที่ถือว่าแจ๋วมากนะครับตัวนี้ครับจะได้ประกัน 3 ปีในรูปแบบ On-Site Service 3 ปีและ Global 3 ปีด้วยหมายความว่าอะไรถ้าเครื่องมีปัญหาในประเทศไทยที่ไหนเขาก็มารับซ่อมให้ถึงที่นะครับรวมถึงนะครับในเรื่องของประกันที่คุณสามารถใช้ได้ในต่างประเทศด้วยอ๋อดีมากและที่สำคัญที่สุดแถมเป็นพิเศษเลยในปีแรกครับมีประกัน Perfect Warranty ประกันอุบัติเหตุที่ทาง ASUS เขาออกค่าใช้จ่ายให้ 80% ด้วยกันโอ้โหเด็ดดวงมากนะครับ อ่ะไล่มาด้านบนกันบ้างนะครับ สำหรับตัวโน้ตบุ๊กทีแรกผมก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะพอดูแบบนี้มันไม่เหมือนตัวโน้ตบุ๊กที่พับจอได้เลยเนาะ <laughs> แต่จริงๆมันพับได้นะครับรึบแบบนี้เข้าไป เรามาไล่ดูกันที่หน้าจอกันนะครับหน้าจอเป็นทัชสกรีนใช่ไหมฮะ ปากกาครับซ่อนอยู่แบบนี้ข้างๆตัวโน้ตบุ๊ก จิ้มได้อะไรได้มาได้นะครับเดี๋ยวจะลองใช้ดูกันหน่อยสิ ตัวหน้าจอนะครับก็จะเป็นหน้าจอในรูปแบบ IPS นะครับความละเอียดในรูปแบบ Full HD นะฮะ และที่สำคัญนะครับขอบเขตสีเป็น 100% sRGB สีสันสวยสดงดงามความสว่างสูงสุด แน่นอนครับ400 นิต สุดยอดมากเดี๋ยวเราลองพับหน้าจอแบบนี้กันดีกว่า นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาลอง ละเลงกันนะฮะ ปรับเส้นก่อน ชึบ สีแดงมา พริ้วอยู่นะ สีน้ำเงินสีฟ้า แบบนี้เลยนะครับก็สามารถที่จะใช้ปากกาเมมโมได้วาดรูปอะไรได้ตามแต่เราจะชอบใจเลยแล้วก็ที่สำคัญคือเก็บไปในตัวเครื่องได้เลยสะดวกมากๆนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับด้วยความที่เป็นแท็บเล็ตนะฮะก็จะมีอย่างปุ่มด้านข้างแบบนี้ ด้วยความที่เขาสามารถทำเป็นแท็บเล็ตได้ก็กดปุ่มด้านข้าง เพิ่มลดเสียงได้เลยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูกัน นี่ มันก็จะขึ้นมาที่ขอบแบบนี้เห็นไหมฮะ เป็นการเพิ่มลดเสียง เวลาเราใช้งานในรูปแบบแท็บเล็ตอยู่แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับหรือกรณีที่เราปรับมาใช้นะครับเมื่อกี้เราเป็นแท็บเล็ตกันเราอยากปรับมาใช้ในรูปแบบที่เป็นตัวกล้องด้านบนนะฮะ สามารถทำได้ ตัวกล้องด้านบนนี่ฮะเขาก็มีกล้องแบบ IR Camera อยู่แล้วก็จะมีฟีเจอร์แบบนี้ด้วยนะครับ เป็นการปิดนะครับตัวม่าน บังสายตา ก็จะขึ้นเป็นสีส้มๆแบบนี้เวลาเปิดก็แบบนี้เลยเมื่อกี้จะสังเกตเห็นว่าเขาจะมี ปุ่มกดเพื่อปิดกล้องใช่ไหมแต่ถ้าเรายังไม่ไว้ใจเรามากดแบบเมนวลมือก็ได้ฮะแบบนี้ไปเลยขึ้นสีส้มปุ๊บจบเลย แล้วก็ในการใช้งานนะครับเขาก็จะมี status indicator ไฟข้างๆขึ้นด้วยด้านนี้นะครับที่สำคัญที่สุดบางทีถ้าเรากำลังประชุมอยู่หรือว่ากำลัง conference อยู่เช่น Microsoft Teams Skype ต่างๆนะฮะเขาจะมีไฟตรงนี้นะครับเปล่งประกายออกมาด้วยนี่แจ้งเตือนว่าตอนนี้เรากำลังแบบประชุมอยู่นะนี่ก็จะมีไฟตรงนี้แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยแต่ก็ปิดได้นะครับสามารถเปิดสามารถปิดได้เลยเช่นกันนะฮะนอกเหนือจากนี้นะครับตัวหน้าจอเนี่ยถ้าสังเกตเห็นเมื่อกี้เนี่ยจะเห็นแสงเป็นอย่างนี้ไหมฮะแสงจากไฟนะ สะท้อนแบบนี้นะครับแต่ว่ามันก็จะลดแสงสะท้อนลงดีพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าหน้าจอนะครับตัวนี้เขาจะเป็นหน้าจอในรูปแบบ Nano Edge IPS ขอบจอบางนะครับมี ratio ของจอต่ออัตราส่วนตรงนี้อยู่ที่ประมาณสัก 85% นะครับและตัวหน้าจอเองนะฮะก็จะมีในเรื่องของการลดแสงสะท้อนด้วยเป็นหน้าจอในลักษณะแบบด้านซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นหน้าจอในรูปแบบทัชสกรีนเนี่ย หน้าจอจะเป็นกระจกตัวนี้เหนือกว่าไปอีกหนึ่งขั้นด้วยกันนะครับนี่ก็ถือว่า ฟีเจอร์เยอะและแน่นมากบางคนอยากจะไปปรับรูปแบบการใช้นะครับมาเป็นลักษณะนี้ นี่ฮะได้เหมือนกันหรือบางคนเน้นไปทางวาดรูปนะ อยากจะ drawing หรือว่าอยากจะโน้ตแบบสะดวกสะดวกก็นี่เลยฮะ แบบนี้แล้วก็ ไม่ดีเหมือนกันนะเสร็จเรียบร้อย ไฮปิก <laughs> อ่ะนี่ก็คือในฝั่งของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ASUS ExpertBook นะครับในตัว B5 Flip Gen 12 นะครับหรือ 12 Gen ตัวใหม่ล่าสุดนะครับในเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์ครบมากในเรื่องของความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอย่างม่านชัตเตอร์แบบนี้เป็นต้นมี Kensington Lock ด้วยบริเวณด้านข้างตรงนี้เสริมแกร่งด้วย Military Grade นะครับผ่านการทดสอบอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมายที่สำคัญสเปคด้านในจัดว่าโหดนะน้ำหนักตัวช่างจริงๆอยู่ประมาณ 1.4 กิโลกรัมแต่คุณได้ i7 ที่เป็นไฮบริดแบบนี้เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งหนึ่งที่จะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นอีกคือการใช้งานจริงครับเดี๋ยวบิ๊กจะเอาไปลองทำภาพ thumbnail ดูนะฮะแบบไม่เสียบปลั๊กด้วยดูซิว่ามันจะลื่นไหลมากแค่ไหนแบบกรณีที่เราต้องไป edit งานนอกสถานที่แบบนี้เป็นต้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อได้เลยครับ
I'm ready. Maoi Nita. There's something out there. I'm coming with you.
You can't.
I'm trying to protect you.
Protect me from what? It's time.
แม่ชอบจริง ๆ เลยนะครับสำหรับเจ้า ExpertBook B5 นะครับ B5 Flip ตัวนี้ที่เป็น Intel Gen 12 พกพาง่ายมากนะครับ ประสิทธิภาพเองทำได้ดีสมราคาเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ราคาขายในท้องตลาดจะอยู่ประมาณสัก 40,000 กว่าๆนะครับ แต่ต้องบอกกันอย่างนี้นะฮะว่าตัวนี้จะไม่มีวางจำหน่ายทั่วไปหน้าร้าน ถ้าคุณสนใจจริงๆ คุณต้องซื้อในรูปแบบองค์กรนะครับ ก็ลองติดต่อช่องทางของทาง ASUS ได้ เดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะครับ รุ่นที่จะมีให้เลือกก็จะมีทั้ง Core i5 Core i5 เนาะและ Core i7 หรือ Core i7 นั่นเอง ทั้งใน Generation 12 และ Generation 11 นะครับ แต่ผมแนะนำนะ Gen 12 เฟี้ยวกว่า แรงกว่า แล้วก็ลื่นไหลมาก ๆ เลยเช่นกันนะครับ แรมที่เขามีมาให้อัปเกรดได้สูงสุดถึง 40 GB SSD ใส่ได้สูงสุดถึง 4 TB แบบต่อ RAID ที่เป็น PCIe Gen 4 หน้าจอภาพสวยแบบนี้นะครับ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับสายทำงาน คนที่เป็นแบบตากล้องหรือว่าคนที่ต้องทำงานกราฟิกน่าจะชื่นชอบกันนะครับ ก็ตอบโจทย์มาก ๆสำหรับคนที่ใช้งานในระดับมืออาชีพมือโปร ทั้งตัวปากกาเองแบบนี้นะฮะ stylus ที่มีมาให้กระดาษ pen แบบนี้ การพกพาดีๆ แบบนี้มันติดตัวคุณไปได้ทุกที่จริง ๆ นะครับ ใครที่สนใจนะครับในรูปแบบที่เป็นองค์กรก็ลองติดต่อดูได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าดีทีเดียวแต่ยังไงก็ตามนะ ถ้าเพื่อนๆที่เป็นบุคคลน่ะอยากจะลองใช้ดูบ้าง ลองติดต่อทาง ASUS ดูได้เช่นกันนะ อาจจะไม่ได้มีหน้าร้านแต่ลองไปคุยดูนะครับ ผมว่าน่าจะมีช่องทางการวางจำหน่ายที่คนทั่วๆไปสามารถซื้อได้เช่นกัน ซึ่งผมดูๆแล้วเนี่ยตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับมันเหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับคนทำงานองค์กรที่เดินทางบ่อยๆ ต้องพกพาไปนอกสถานที่แล้วก็บางทีหยิบออกมาปุ๊บสามารถใช้งานได้เลย แก้งานเช็คงานตรวจงานอะไรแบบนี้จะสะดวกมากๆเลยนะครับ ใครสนใจลองติดต่อทาง ASUS ไปได้นะครับ ส่วนราคาอย่างที่แจ้ง 40,000 กว่าๆ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างคุ้มค่า แต่มันจะเฉพาะทางนิดหนึ่งสำหรับคนทำงานในระดับมืออาชีพโดยเฉพาะเลยนะฮะ ที่สำคัญที่สุดมาเป็น Windows 11 ในระดับ Pro แล้วด้วย ดีจริง ๆ นะครับ ใครที่สนใจติดต่อได้เลยนะ ASUS ประเทศไทยนะครับ ขอบคุณ ASUS ที่เอื้อเฟื้อตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้มาให้ได้ลองเล่นกันด้วยนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้แม่เฟี้ยวจริง ๆ สเปคดี น้ำหนักเบาพกพาง่าย ฟีเจอร์แน่น นี่คือ ASUS ExpertBook B5 Flip ในเวอร์ชัน Intel 72 ครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ